ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมมื้อนี้มาจุดเตาเวลาหกโมงนะครับ เตาเตาติดพอดีนะครับ แล้วผมสิจับเวลาเบิ่งครับ เพราะว่าที่ว่าผมเคยบอก เอฟ ซี บอกว่าไอเอาถ่านใส่หัวเตานะครับ เป็นเป็นการเผาหัวนะครับ ผมสิจับเวลาเบิ่งว่าไม้มันในเตามันคายแก๊สนะครับ สิได้มาพิสูจน์ข้อสงสัยว่าเออ ถ้าเฮาเอาตัวเนี้ยมามาซอยนะครับ มันมันสิกระบวนการเผาไหม้มันสิดีขึ้นบ่นะครับเฮาเริ่มจุดเตามื้อนี้เวลาหกโมงนะครับกะเบิ่งกันนะครับ ว่าเดี๋ยวผมมาอัปโหลดให้เบิ่งเป็นช่วงๆนะครับ จับเวลาไปนะครับ ว่าวิธีการนี้มันดีนะครับ ถ้าถ้าบ่ดีก็เฮาก็บ่ได้เฮ็ดนะครับ แต่ว่าถ้ามันดีจังซี่เฮาก็ปฏิบัติต่อไปนะครับ อันนี้ผมจุดเตาเวลาหกโมงเด้อครับ เพื่อนๆได้ผลครับ แก๊สคายโตแล้วครับ ภายในสองชั่วโมงนะครับบ่ถึงสองชั่วโมงได้ซ้ำไปนะครับ เร็วเร็วแท้ๆครับ เป็นวิธีที่ได้ผลครับ ผมเอาถ่านใส่หลายนะครับ มื้อนี้ใส่หลายๆเลยนะครับ เพิ่ม มันมันก็เป็นไปตามความจริงอะครับ เพราะว่าข้างบนมันร้อนแม่นบ่ครับ มันก็ซอยกันบ่ถ่านทั้งข้างบนมันแดงเนาะ มันก็เผาซอยกันนะครับ สิเห็นได้ว่าเตานี่มันติดแล้วนะครับ เบิ่งเบิ่งใต้ใต้ท่อข้างล่างก็ได้ครับว่ามันมันมีแก๊สพุ่งออกมานะครับใต้ก้นเตานะครับคายแก๊สแล้วนะครับ อันนี้ก็คงสิคายเร็วๆนี่แหละครับ ไปเฮ็ดเบิ่งครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดที่ครอบนี่อีกอันนึงให้มันดีเพราะว่าสิได้เอาถ่านใส่หลายๆนะครับคายเห็นคายแก๊สแล้วนะครับ เห็นบ่เสียงก็มาแล้วนะครับ เร็วแล้วก็ อันนี้บ่ทันถึงสองชั่วโมงซ้ำครับ ชั่วโมงครึ่งนะครับคายล่ะเร็วครับนะเห็นบ่คายแล้วครับ เดี๋ยวผมสิปิดเตาก่อนเที่ยงอีกซ้ำไปครับนะ ปกติผมหุ่นแล้วบ่ายสองหุ่นแล้ว ปิดเตาแล้วก็เพราะว่าไม้ผมใส่หลายแล้วก็ไม้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมมีมาสรุปอีกเทื่อนึงนะครับ วิธีนี้ได้ผลครับ ผมจับเวลาให้เบิ่งแล้ว ภายในสองชั่วโมงนะครับบ่ถึงสองซ้ำนะครับ ครับ เพื่อนๆ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ เอาถ่านใส่นะครับข้างเทิงนะครับ เร็วอีหลีครับ อันนี้เวลาประมาณห้าโมงนะครับ บ่ถึงเที่ยงซ้ำ เตานี่เรียบร้อยไปแล้วครับ ดับไปแล้ว นะครับ ไล่แก๊สไล่หยังเบิดแล้วครับ เหลือแต่อันนี้ เปลวแก๊สกระอ่อนอันนี้ผมใส่ ไม้บางๆลงไปซื่อๆครับมันลุกนะครับไล่แก๊สนะครับ เป็นวิธีที่ว่า เฮ็ดให้ไม้คายแก๊สเร็วนะครับ แล้วก็ดีนะครับ ผมสบายเลยนี่ผมแต่ก่อนผมโอ้บ่ายสองหุ่นแล้วครับได้ปิดเตาอันนี้ เรียบร้อยครับผมจุดเตาเวลาหกโมงอันนี้บ่ทันถึง ประมาณห้าโมงนะครับผมไปเบิ่งนาฬิกาในบ้านนะครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับแล้วเพื่อนๆก็สิรู้ว่า ใช้เวลาบ่ถึงหกชั่วโมงนะครับต่อไปนี้ผม สิใช้เวลาเผาในการเผาประมาณห้าชั่วโมงนะครับ ห้าชั่วโมงนะครับใส่ไม้เต็ม เต็มถังเต็มที่เลยนะครับ ห้าชั่วโมงผมตีให้เลยนะครับ แล้วก็ลั่นตีแล้วก็เทคนิคต่างๆผมได้บอกในคลิปไปแล้วนะครับว่าเฮ็ดแบบใดนะครับ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับไปเรียนรู้ได้ในวิดีโอผมนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลองเอาไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อครับ รับรองได้ผลนะครับเอาถ่านใส่ข้างเทิงนะครับเผาหัวนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับสวัสดีครับ